ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด เกิดที่ภาค สามสามหกศูนย์ ในอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ใช้ชีวิตการศึกษาส่วนใหญ่ในภาค สามสามสี่ศูนย์ เริ่มจากโรงเรียนมุกดาลัย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โรงเรียนอุเทนพัฒนา จังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และจบปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้าที่กรุงเทพมหานคร เริ่มต้นทำงานที่ภาค สามสามห้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร และหลายจังหวัดในภาค สามสามสามศูนย์ เช่น ภูเก็ต และสงขลา กลับไปขยายฐานธุรกิจที่ภาคอีสานตอนบนที่จังหวัดอุดรธานีและหนองคาย แต่งงานกับคุณอภิญญากองพันธ์ มีบุตรธิดารวม ห้า คน ปัจจุบันมี สี่ ธุรกิจ บริษัท อี เค Decorate and Design จำกัด จำหน่ายและบริการงานวงกบประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี แบรนด์วินเซอร์ บริษัท อี เค Mart East Thailand จำกัด บริการด้านโครงทัช บริษัท อี เค Home Lift Thailand จำกัด บริษัท อี เค Home Lift มาเลเซีย จำกัด จำหน่ายและให้บริการงาน Home Lift ในประเทศไทยและมาเลเซีย แบรนด์ทิเซนคุป ตำแหน่งทางสังคม คณะกรรมการการเลือกตั้งเขตที่หนึ่ง จังหวัดอุดรธานี สภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา จังหวัดอุดรธานี สิบหก ปีในการเป็นคณะกรรมการและรองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี ประธานโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่แห่งชาติ หอการค้าจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คณะกรรมการยุทธศาสตร์ พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะกรรมการติดตามประเมินผล วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านอดีตนายแพทย์สุมินทร์ พฤกษิกานนท์ เป็นผู้จุดประกายเรื่องราวโรตารี่ ให้ผมฟังบนเรืออันดามันปรินเซส ผมได้รับฟังแล้วรู้สึกประทับใจกับความเป็นโรตารี่ของท่านมาก เพราะท่านพูดว่าเป็นโรตารี่แล้วจะได้มิตรภาพจากเพื่อนทั่วโลก ต่อมาผมมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านนายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุข เลขาธิการอาหารและยาในปัจจุบันนี้ ขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านเวชกรรม สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ท่านเห็นผมมาทำธุรกิจที่จังหวัดอุดรธานี และอยากให้มีโอกาสรู้จักกับนักธุรกิจในพื้นที่ จึงได้เชิญชวนเข้าร่วมประชุมกับสโมสรโรตารี่อุดรธานี ในปีนั้นอดีตผู้ว่าการภาคเรือตรีพีระโพธิพิพิธเป็นนายกสโมสร และผมได้รับการประดับเข็มโรตารี่จากท่านผู้ว่าการภาคนิเวศคุณาวิสรุตในปีที่มีประธานโรตารี่สากลชื่อคลิฟฟอร์ด ลอตเตอร์แมน ซึ่งมีคติพจน์ว่าเกื้อกูลแก่กันสุขสันต์แท้จริง
Today I'd like to tell you the story of one, one ordinary Rotarian, and his name is คุณเอกณรงค์ กองพันธ์ ท่านคงจะทราบกันดีว่าท่านเอกณรงค์ กองพันธ์ เป็นผู้ว่าการภาครับเลือกซึ่งจะดำรงและขึ้นรับตำแหน่งเป็นผู้ว่าการภาคของภาคของเรา สามสามสี่ศูนย์ โรตารีสากล ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ท่านอาจจะรู้จักท่านเอกณรงค์มาก่อน หรืออาจจะรู้จักน้อย หรือไม่รู้จักท่านเอกณรงค์เลย แต่ผมสิครับ รู้จักท่านเอกณรงค์ดี โดยเฉพาะที่ท่านมาเน้นในปีของท่าน ปีที่ท่านเป็นนายกสโมสร นั่นคือโครงการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อมนุษยชาติ ในปีนั้น มีอยู่ถ้วยหนึ่ง เป็นถ้วยของ สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งมอบให้กับสโมสรที่ทำงาน ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และทำให้สำเร็จนะฮะ ทำให้มันลุล่วงไปได้เนี่ย ถ้าทำได้ สี่ โครงการหรือมากกว่า ก็จะถือว่า มีสิทธิ์ที่จะได้รับถ้วยรางวัลอันนี้ ท่านทราบไหมฮะว่าท่านเอกณรงค์ กองพันธ์นายกสโมสรอุดรธานีเนี่ย ทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์ได้ถึง สิบเอ็ด โครงการ และได้คว้ารางวัลอันทรงเกียรติอันนี้ไว้ไปครอบครองให้กับ สโมสรของท่าน คือสโมสรอุดรธานี วันนั้นเป็นวันที่ประวัติศาสตร์จริงๆ ที่เราไปที่ศูนย์โรตารี่ เราทั้งทั้งสองและมีท่านผู้ใหญ่ของภาคและของสโมสรก็ไปร่วมกัน ในเมื่อเรา เมื่อเมื่อท่าน อดีตประธานโรตารี่สากล ท่านพิชัยรัตนกุล ได้มอบถ้วย พระบรม สมเด็จ ให้กับ นายกสโมสร นายกเอกณรงค์ เป็นวันที่เราจะจดจำไว้อีกนานแสนนาน
สังคมไทยมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูล เมตตากรุณาต่อเพื่อนร่วมโลกมาช้านานแล้ว ต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันด้วยความสัมพันธ์อันดี เช่นเช่นเดียวกับสโมสรโรตารี่แห่งแรกในโลก ที่พรเฮลิสและเพื่อนอีกสามคน ก่อตั้งขึ้นเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีก่อน ณ เมืองชิคาโก ก็วางอยู่บนคุณธรรมพื้นฐานแห่งการเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ตั้งแต่การเริ่มต้น ของเกียรติประวัติขององค์กรโรตารี่ โครงการบำเพ็ญประโยชน์ งานแรกของพรเฮลิส และเพื่อนสมาชิกสโมสร คือการสร้างห้องสุขาสาธารณะแห่งแรกในเมืองชิคาโก ทำให้ชาวเมืองชิคาโกที่ออกไปจับจ่ายซื้อของในเมืองใหญ่ไม่ต้องเร่งรีบกลับบ้านในยามต้องการใช้ห้องสุขา การเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ของโรตารี่ได้กลายเป็นหนึ่งในสองรากฐานสำคัญนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนขององค์กรโรตารี่สากล ตั้งแต่ปีแรกจวบจนปัจจุบันอีกหนึ่งกุญแจหลักสำคัญนั้นคือมิตรภาพระหว่างมวลมิตรสมาชิกนั่นเอง สโมสรโรตารี่ในประเทศไทย ได้ทำโครงการตั้งแต่ขนาดเล็ก กลางจนถึงใหญ่ มุ่งช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์มาตลอดเวลา แปดสิบหก ปีโดยไม่หยุดหย่อนตัวอย่างของการเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ของสโมสรโรตารี่ในประเทศไทยติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มเพื่อให้นักเรียนชุมชนชนบทมีโอกาสได้ดื่มน้ำสะอาดปลอดภัยอย่างทั่วถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือชีวิตคนไข้เครื่องไตเทียมเครื่องกระตุกหัวใจ เครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพในคนไข้วิกฤต ดูแลสุขภาพแม่และเด็ก มอบเครื่องช่วยหายใจ ตู้อบเด็กทารกและเครื่องตรวจสุขภาพของเด็กทารกในครรภ์การศึกษาขั้นพื้นฐาน และการรู้หนังสือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หนังสืออ่านเสริมความรู้และโปรแกรมฝึกฝนอบรมพี่เลี้ยงในการอ่านหนังสือให้เด็กก่อนวัยเรียนปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน การพัฒนาเศรษฐกิจ และฟื้นฟูชุมชน ระดมสรรพกำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัยมหาอุทกภัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการสร้างบ้านพักซับน้ำตาให้ผู้ประสบภัยพิบัติคลื่นสึนามิบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทยโครงการส่งน้ำดื่มบรรจุขวดให้ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิในประเทศญี่ปุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังมีผู้รอคอยความหวังจากสโมสรโรตารี่ เด็กๆที่ห่างไกลความเจริญมีโอกาสได้ลองลิ้มชิมรสไอศกรีมเป็นครั้งแรกเพราะโรตาเรียนมอบให้ เยาวชนอีกจำนวนมากที่มีชุดลำลองเพียงชุดเดียวสำหรับสวมใส่ทั้งปีนอกเหนือจากชุดนักเรียนพร้อมๆกับท่านนายกรับเลือกและมิตรโรตาเรียนในห้องประชุมแห่งนี้ โรตาเรียนกว่า หนึ่งล้านสองแสน คนใน สามหมื่นสี่พัน สโมสรทั่วโลก พบปะประชุมประจำสัปดาห์แบ่งปันความคิดและเสียงหัวเราะแต่วัตถุประสงค์หลักของการรวมตัวของโรตาเรียนทุกคน ต่างมีเป้าหมายสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือการเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ท่านพร้อมหรือยัง กับพันธกิจอันประเสริฐนี้